นี่คือเก้าอี้ outdoor camping ที่ดีที่สุดที่จะหาได้แล้วครับ Coleman Patio Sling Chair ดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง มันเก็บเล็กครับ ใส่รถมาไม่เกะกะ กางง่ายมาก นั่งสบายมากครับ มีที่พิงหลัง นั่งก้นชิดได้ นั่งกินเหล้าในแคมป์นานๆ ไม่ปวดหลัง ทนทานมาก ตัวนี้ของผมใช้มา สิบหก ปี ไม่ต้องกลัวมันจะขาดเลยครับ วัสดุมันแข็งแรงเป็นอลูมิเนียม ผ้าตรงนี้ก็เหนียวมาก ไม่เคยมีการขาดเลย ที่วางแก้วข้างๆนี้นะครับ พับได้เปิดขึ้นมาได้ ของผมใช้มานานมันก็ขาดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังใช้ได้ดี สามารถจะวางขวดน้ำกระป๋องเบียร์ หรือแม้กระทั่งใส่แก้วไวน์ก็มีช่องให้ใส่ครับ วัสดุตรงนี้นะครับ นั่งแล้วไม่ร้อน เพราะมันโปร่งสบายไม่อับเหมือนพวกผ้าต่างๆ เปียกก็เช็ดนิดเดียวก็แห้ง อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ผมใช้มา สิบหก ปีตั้งแต่เปิดร้าน ThailandOutdoor แล้วพวกเราก็ใช้กันทุกคนไม่เคยมีตัวไหนพัง มันทนจริงนั่งสบายจริง คุ้มค่ามาก มีข้อเสียอย่างเดียวครับ มันไม่มีแล้ว มันเหลือเฉพาะที่เรามีในสต็อก ใครอยากจะได้รีบซื้อนะครับ